สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆและลูกๆหลานๆทุกๆคนสำหรับในเช้าวันนี้ขอให้พวกเราทุกคนที่จะสงบจิตสงบใจพร้อมกันที่จะเข้ามาฟังพระดำรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่จะทรงตรัสกับพวกเราในวันต่อวันทุกๆวันสำหรับในเช้าวันนี้วันที่ 15 มีนาคม พระองค์ทรงตรัสว่าจงเงี่ยหูฟังบทเพลงแห่งความรักที่เราร้องให้แก่เจ้าอยู่เสมอเพราะเรา เปรมปรีเพราะเจ้าเราร้องเพลงเสียงดังด้วยความเริงร่า พระเจ้าเสียงต่างๆของโลกนี้เป็นเสียงที่แหบกระด้าง ของความสับสนวุ่นวายซึ่งพยายามจะดึงเจ้าไปทางโน้นทีทางนี้ทีลูกเอ๋ยอย่าฟังเสียงเหล่านั้นแต่จงท้าทายมันด้วยถ้อยคำของเราจงเรียนรู้ที่จะใช้เวลาสั้นๆเพื่อหยุดพักจากโลกบ้างและแสวงหาที่ที่เจ้าจะสามารถสงบนิ่งและฟังเสียงของเราได้ จงฟังเราแล้วเจ้าจะพบขุมทรัพย์อันมหาศาลที่ซ่อนอยู่ลูกเอ๋ยแม้เราจะเทพรอันมากมายลงมาเหนือเจ้าอยู่เสมอแต่พรนั้น พรอันประเสริฐบางประการก็จำต้องได้รับการแสวงหาเราอยากที่จะเปิดเผยตัวเราให้แก่เจ้าจิตใจที่แสวงหาจะเป็นสิ่งที่ทำให้เจ้ารับรู้ถึงการเปิดเผยของเรามากยิ่งขึ้นจงขอแล้วจะได้จงหาแล้วจะพบจงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่เจ้าอาเมนให้เรามาฟังในข้อพระคำ เซฟัญญาบทที่3ข้อ17พระเยซู ขออภัยพระเยโฮวาพระเจ้าของเจ้าอยู่ท่ามกลางเจ้าเป็นนักรบผู้ประทานความมีชัยพระองค์ทรงเปรมปรี เพราะเจ้าด้วยความยินดีพระองค์จะทรงรื้อฟื้นเจ้าใหม่ด้วยความรักของพระองค์พระองค์จะทรงเลิงโลด เพราะเจ้า ด้วยร้องเพลงเสียงดังมัทธิวบทที่7ข้อ7จงแสวงหาแล้วจะได้จงหาแล้วจะพบจงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่ท่าน อาเมน พระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคน ขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาสอนลูกนำพาลูกว่าพระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง พระองค์จะทรงสอนลูกอยู่เสมอ ที่จะไม่ให้ลูกหลงทางไปในทางอื่น พระองค์เมตตาและพร้อมที่จะประทานทุกสิ่งทุกอย่างให้พวกเราทุกคนมีสันติสุขมีกินมีใช้ ไม่อดอยากไม่มีหนี้มีสิน ไม่มีปัญหาใดๆ ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย พระองค์เจ้าข้าลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ขอได้โปรดเมตตา สถิตอยู่กับลูกตลอดไปอย่าได้ทอดทิ้งลูกนะพระบิดาเจ้าข้าขอได้โปรดนำลูกให้พ้นจากภัยพิบัติต่างๆ แม้แต่ปัญหาต่างๆในครอบครัวในการงานที่มีปัญหาขอให้หลุดพ้นไป ให้ลูกทุกคนหลุดพ้นจากหนี้สินและมีกินมีใช้ที่จะไม่เป็นหนี้เป็นสินใคร ลูกเชื่อว่าพระองค์ทรงเมตตา ฟังคำอธิษฐานของลูกทุกคนอยู่ ลูกทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านค่ะ